สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอเจอกับแม่หมอไอซ์อีกแล้วนะคะ กับการเช็คดวงรายปักษ์ค่ะ ประจำปักษ์หลังเดือนกันยายนค่ะ ท่านที่เกิดในแต่ละวันนะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนจะรับชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เริ่มต้นที่วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์นะคะ บรรยากาศภาพรวมของความรักนะคะ เป็นช่วงที่หวานแหววออดอ้อนเอาใจ มีความสำเร็จดีเข้าอกเข้าใจกันดีค่ะ แต่อยากจะขอให้คุณนะคะ ระวังในส่วนของคำพูดให้มาก จะทำให้รัก smooth มากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดไปสำหรับคนโสดค่ะ ถ้าเกิดยังโสดอยู่ช่วงนี้อาจจะเหงาหน่อยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องหมั่นขมากรรมทุกในรัก หรือทำบุญเสริมดวงถวายของคู่จะดีกับตัวคุณค่ะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ สักครู่ก็ได้บอกไปแล้วว่ามันจะติดขัดในเรื่องของวาจานะคะ แล้วก็ความขี้กังวลนะคะ ความสงสัยระแวง จะทำให้รักของคุณนะคะ ไม่ค่อยราบรื่น หากรู้จักออดอ้อน เอาอกเอาใจค่ะ จะดีกับคุณในช่วงนี้นะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้มีความเครียดกังวลค่อนข้างมาก มีรายจ่ายเกี่ยวกับคนรักนะคะ แล้วก็อาจจะโดนนะคะ หักหลัง หรือมีใครยืมเงินแล้วไม่คืนในช่วงนี้ ระวังด้วยนะคะ ถัดไปนะคะ เป็นในส่วนของภาพการงานค่ะ คนเก่งอย่างคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้จะผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดี ขอให้มีสติค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณเบื่อหน่ายเซ็งนะคะ แล้วก็จะต้องพยายามมากกว่าปักแรกของเดือนกันยา แต่ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจ เพราะว่าตัวคุณเองนะคะ เป็นคนเก่งที่มีความสามารถ ค่อยๆแก้ไปนะคะ สรุปภาพรวมของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ หากคุณนะคะ มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็รู้จักปล่อยวางบ้าง ไม่ตึงเครียดมากเกินไป จะทำให้คุณสุขกายสบายใจ ระวังสุขภาพความเจ็บป่วยแบบฉับพลัน เช็คสุขภาพบ้างนะคะ มาดูในส่วนของท่านที่เกิดวันจันทร์กันบ้างค่ะ วันจันทร์นะคะ เรียกได้ว่าบรรยากาศความรักในช่วงนี้ จะติดขัดเล็กๆน้อยๆ จากความระแวงระวังค่ะ คู่ของคุณนะคะ อาจดื้อหรือมีปากเสียงกันบ้าง ให้คุณทำในสิ่งที่ถูกต้อง รับฟังเขาให้มาก เข้าอกเข้าใจ แล้วก็เป็นความปรารถนาดีให้กันจะดีสำหรับช่วงนี้ค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้คุณจะดู popular มากเลยทีเดียวค่ะ พราวเสน่ห์ มีคนเข้ามาหาคุณเยอะแยะ แถมคุณนะคะ หากทำบุญบ่อยๆ จะเจอคู่บุญคู่บารมีค่ะ แล้วก็อดทนรอนะคะ อดใจอีกนิดเดียวเขาจะมาแล้วค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ สักครู่ก็ได้บอกไปแล้วว่าช่วงนี้นะคะ จะมีเรื่องให้กังวลนะคะ นอยเก่งแบบฉับพลันเลยนะคะ หากคุณฟังให้มากนะคะ แล้วก็เป็นความปรารถนาดี เป็นแรงใจให้แก่กันรักของคุณจะได้สุข แล้วก็สมหวังมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูในส่วนของการเงินกันบ้างนะคะ เรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องพยายาม เหนื่อยออกแรงถึงได้เงินค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ช่วงนี้ไม่ควรลงทุนเป็นอย่างยิ่งนะคะ หากทำอะไรลงไปช่วงนี้ขอให้มีสติ เพราะว่าการเงินของคุณจะตึงนะคะ และอะไรที่รู้สึกไม่โอเคค่ะ ให้ปิดตาข้างหนึ่ง ระวังมีเพื่อนหรือคนใกล้ชิดมายืมเงินด้วยนะคะ ถัดไปค่ะ ในส่วนของการงานนะคะ ช่วงนี้คุณจะค่อนข้างรับผิดชอบตัวเองได้ดี การงานยังคงไปได้เรื่อยๆค่ะ ระวังมีปากเสียงในที่ทำงาน รวมไปถึงหัวหน้างานจู้จี้จุกจิกด้วยนะคะ และสุดท้ายค่ะ ภาพรวมนะคะของท่านที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ในช่วงนี้หากคุณวางแผนให้ชัดเจน ล็อกเป้าหมายนะคะ แล้วก็ในส่วนของเอ่อการใช้ชีวิตนะคะ ให้ฟังให้มาก ให้ประนีประนอม แล้วก็หมายถึงให้มีสติด้วยค่ะ ทางด้านสุขภาพนะคะ ระวังโรคเกี่ยวกับหูคอจมูก หูคอจมูกปากด้วยนะคะ ถัดไปค่ะ สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารค่ะ บรรยากาศความรักนะคะ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกสนุกสนาน สุขสดชื่น แล้วก็คนรักของคุณนะคะ เปรียบเสมือนเพื่อนซีที่คอยให้กำลังใจเข้าอกเข้าใจ อาจจะมีน้อยใจเก่งในช่วงนี้บ้างนะคะ ขอให้คุณปล่อยวางบางอย่าง ความรักที่ไม่คาดหวังจะทำให้คุณมีความสุขค่ะ ถัดไปค่ะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ อ่า คนมีคู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ จริงๆมีความเบื่อหน่ายเซ็งกันเกิดขึ้นค่ะ แต่ก็ให้คุยกันนะคะ แล้วก็ตกลงกันให้ชัดเจน ชาววันอังคารช่วงนี้ต้องการความชัดเจน ความเด็ดขาด รวมไปถึงรับปากอะไรไว้ก็ต้องทำตามสัญญาด้วยนะคะ ในส่วนของคนรักเนี่ยก็จะคอย support ดูแลเกื้อหนุนเป็นยิ่งกว่าคนรักอีกนะคะ ถัดไปสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาค่ะ แต่ว่าคนที่เข้ามานั้นเขาอาจจะมีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วนะคะ ให้คุณเน้นงานเป็นหลักจะดีกว่า คนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจคุณในช่วงนี้ค่ะ ในส่วนของการเงินค่ะ การเงินช่วงนี้นะคะ เรียกได้ว่ามีแสงสว่างนำทางค่ะ คุณจะเจอทางออกที่ทำให้คุณนะคะ หลังจากคุณติดขัดในเรื่องของการเงินมานาน คุณจะเจอทางออกที่ทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างคลี่คลายในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็หากคุยกับใครนะคะ ระวังมีเรื่องโกรธโกรธงอนงอนกันด้วย ระวังมีคนมายืมเงินด้วยนะคะ สำหรับในส่วนของการงานค่ะ ก็ยังคงมีเรื่องให้คิดมากนะคะ กังวล แล้วปัญหาที่คุณเจอนะคะ คุณก็จะเจอมันแบบซ้ำๆบ่อยๆ หากคุณนั้นนะคะ รู้จักประนีประนอมนะคะ แล้วก็ ออกแนวใช้ภาษาดอกไม้นะคะ หรือช่วยเหลือเกื้อกูลกัน จะทำให้งานของคุณนะคะ สมูทมากยิ่งขึ้นค่ะ สรุปสุดท้ายค่ะสำหรับภาพรวมของท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ภาพรวมช่วงนี้นะคะ หากคุณรู้จักปรับตัว เรียนรู้ที่จะอยู่กับเงินแล้วก็งานนะคะ รวมไปถึง ค่อยทีถ้อยอาศัยนะคะ แล้วก็อาจจะมีเดินทางได้บ้างในบางครั้งค่ะ อย่าเพิ่งนะคะ วิตกกังวลไป ทำทุกอย่าง ทำทุกวันให้มันดี จะดีกับสถานการณ์คุณในช่วงนี้ค่ะ ถัดไปค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะคะ บรรยากาศความรักของท่านที่เกิดวันพุธในช่วงนี้ จะมีเกณฑ์น้อยใจเก่ง เสียใจเก่งค่ะ แต่ก็ยังคงไปได้เรื่อยๆนะ คุณนะคะ ชอบรักแบบสนุกสนานนะคะ ที่หอมหวานชื่นใจค่ะ อย่ามัวแต่น้อยใจเสียใจแล้วก็คิดมากอยู่เลยนะคะ ลองปรับตัวนะคะ แล้วก็ใช้ความอ่อนหวานอ่อนโยนจะดีกับคุณค่ะ สำหรับในส่วนของคนโสดนะคะ ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาให้ดูใจค่ะ เป็นผู้ใหญ่หรือเด็กกว่า เขาคนนี้นะคะ เช็คดูก่อน เพราะว่าอาจจะหวังชิงสุกก่อนหาม หรือหวังอะไรจากเรานะคะ ลองปล่อยวางนะคะ แล้วก็ใช้ สมองนะคะ พิจารณารวมไปถึงลองนิ่งๆดูนะคะ ลองโฟกัสอยู่กับเขาดูนะคะ เราอาจจะเจอคู่แท้ก็ได้ค่ะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีความเครียดกังวลเกิดขึ้นนะคะ ในสถานการณ์ความรักเนี่ยอาจจะมีติดขัดเล็กๆน้อยๆด้วยความไม่เข้าใจกันค่ะ แต่คู่ของคุณนะคะก็รักแล้วก็อยากดูแลคุณมากเลย ลองหัดใส่ใจคนรักนะคะ ในเรื่องที่ติดขัดเครียดกังวล จะได้มลายหายสิ้นไปค่ะ ถัดไปค่ะ ในส่วนของการงานนะคะ เรียกได้ว่ามีความสำเร็จค่อนข้างดีนะคะ แต่อาจจะติดขัดได้นะ ระวังวาจาให้ดีด้วยนะคะ ถัดไปค่ะ สำหรับการเงินค่ะ เรียกได้ว่ายังคงไม่คล่องตัวถึง ถึงขั้นเรียกได้ว่าอาจจะติดขัดเลยทีเดียวค่ะ ลองทำบุญชำระหนี้สงฆ์นะคะ จะดีที่สุดสำหรับคนในช่วงนี้ หากมีเกณฑ์รถเสียนะคะ ช่วงนี้จะมีเกณฑ์รถเสีย ต้องซ่อมนะ ให้คุณลองซื้อเลขรถได้ค่ะ สรุปสุดท้ายค่ะ สำหรับชาววันพุธนะคะ ดีใจด้วยนะคะ คุณมีครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เบอร์หนึ่งสำหรับรับนี้ค่ะ ยินดีด้วยนะ หากคุณนั้นนะคะทำทุกสิ่งอย่างด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ คุณจะประสบผลสำเร็จได้ไม่ยาก คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เมตตาดูแล ลองขอพรท่านดูค่ะ และหากท่านใดนะคะที่ค้างสินบนไว้นะคะ จะให้แก้ด้วยนะคะ จะได้ดีกับตัวคุณค่ะ มาแล้วนะคะสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะ ภาพรวมบรรยากาศความรักค่ะ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกเหงาเดียวดายนะคะ ไม่ค่อยใส่ใจดูแลคนรัก หรือคนรักของคุณนะคะ อาจจะมีความเบื่อหน่ายเซ็งกันนะคะ หากคุณรู้ต้นตอของสาเหตุลองปรับจูน ลองหันหน้าเข้าคุยกันนะคะ จะดีกับสถานการณ์ในช่วงนี้ค่ะ ถัดไปค่ะสำหรับคนโสดค่ะ อาจจะได้เจอรักทางไกลนะคะ หรือมีพ่อม่ายแม่ม่ายมาจีบนะคะ ให้คนอดทนรอเวลา และลองศึกษาเขาดูก่อนอย่าเพิ่งรีบนะคะ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีความคิดมากกังวลนะคะ รวมไปถึงคู่ของคุณนะคะ อาจจะมีมุมส่วนตัวหรือความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยทำให้เราระแวงสงสัยเขา ให้ทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะ คอยให้กำลังใจรวมไปถึงหากมีอะไรที่เราไม่เข้าใจลองปรับจูนแล้วก็พูดคุยกันจะดีที่สุดสำหรับคุณค่ะ ในส่วนของการเงินบ้างค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ คุณจะมีผู้ช่วยผู้อุปถัมภ์ทำให้มีช่องทางในการทำมาหากินนะคะ ใส่ใจดูแลในเรื่องของการเงินจะดีที่สุดสำหรับคุณในช่วงนี้ค่ะ ในส่วนของการงานนะคะ อาจจะมีชะลอตัวบ้าง เหนื่อยล้านะคะ แล้วก็เซ็งได้ แต่ ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ทำอะไรก็จะสำเร็จรวมไปถึงคุณนะคะ จะเข้าตาหัวหน้าในช่วงนี้ หากทำบุญเสริมดวงนะคะ แม่หมอแนะนำให้เป็นถวายธูปเทียน เติมน้ำมันตะเกียง แล้วก็ทำบุญชำระหนี้สงฆ์จะดีกับการเงินแล้วก็การงานค่ะ สรุปสุดท้ายนะคะ ช่วงนี้นะคะภาพรวมของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ รู้สึกนอยเก่ง เสียใจเก่ง แล้วก็รู้สึกเดียวดาย หากคุณรู้สึกแบบนี้นะคะ ลองทำบุญดูนะคะ คุณจะเจอกับใครสักคนนะคะ ที่เข้าอกเข้าใจทำให้คุณนะคะ รู้สึกหายงอน หายนอย แล้วก็มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตค่ะ รวมไปถึงทำอะไรก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจ และหากคุณอยากจะเจอทางออก ลองติดต่อเข้ามาดูดวงกับแม่หมอไอซ์ดูนะคะ ถัดไปค่ะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ค่ะ บรรยากาศความรักในช่วงนี้นะคะ ยังคงไปได้เรื่อยๆ ชิลๆค่ะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวา แล้วก็ไม่ได้หวานแหววด้วย ระวังนะคะ การโกรธงอนหรือทะเลาะกันแบบฉับพลันด้วยนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ จะมีคนเจ้าชู้เข้ามาจีบ ระวังนะคะ เขาอาจจะมี แฟนนะคะ หรือคนรักอยู่แล้วนะคะ ให้เรานะคะควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดี อย่าปล่อยให้อารมณ์พาไปค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้ตัดสินใจนะคะ จะเลือกใครสักคนด้วยนะคะ ถัดไปสำหรับคนมีคู่ค่ะ ช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่สุขสมบูรณ์ คุณนะคะเหนื่อยล้า แต่ก็ยังให้กำลังใจยังอยู่เคียงข้างกันเสมอ ระวังความแข็งของตัวเองให้ดี หากอ่อนหวานอ่อนโยนจะดีกับคุณในช่วงนี้ค่ะ ในส่วนของการเงินบ้างนะคะ อาจจะหมดไปกับครอบครัวค่อนข้างมากนะคะ มีเรื่องยุ่งเหยิงให้เคลียร์เกี่ยวกับการเงินนะคะ เงินโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เลยค่ะ มักจะหมดไปกับบุตรบริวารคนรัก แล้วก็การดูแลครอบครัว ควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีด้วยนะคะ ถัดไปค่ะ ในส่วนของการงานโดดเด่นในเรื่องของการเจรจาประสานงานนะคะ ช่วงนี้คุณค่อนข้างโดดเด่น แต่ก็ระวังนะคะ อาจจะโดนหักหลัง หรือเราเด่นมากเกินไป อาจจะมีคนอิจฉาริษยาเรานะคะ ทำอะไรก็ขอให้มีสติ แล้วก็อยู่ในความไม่ประมาทค่ะ สรุปสุดท้ายนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ ช่วงนี้นะคะ จะมีเทพประทานพร ทำอะไรก็จะสำเร็จสมดังใจปรารถนา ค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็มีผู้ช่วยผู้อุปถัมภ์ด้วยนะคะ และสุดท้ายค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ภาพรวมในช่วงนี้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับในเรื่องของความรักค่ะ แล้วก็คุณนะคะ จะค่อนข้างนะคะ โดดเด่นในเรื่องของรักหวานแหวว แล้วก็เฮงทั้งรักเฮงทั้งในเรื่องของการงานด้วยนะคะ ในส่วนของอ่าคนโสดบ้างนะคะ จะมีคนเข้ามาอยากดูแล take care อยากเปย์นะคะ แต่ระวังเขาคนนั้นนะคะ เป็นรักเผื่อเลือก ยังไม่ได้จริงจังกับเราเท่าไหร่ค่ะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ มีเรื่องบางอย่างนะคะ ที่ต้องเคลียร์ต้องคุยกันให้ชัดเจน เราอาจจะรู้สึกกังวลในหมวดของความรัก แล้วก็เหงาเก่งน้อยใจเก่งค่ะ แต่ถ้าคุณนะคะลองปรับจูนหรือคุยกับคนรักของคุณค่ะ จะทำให้ความสัมพันธ์ในช่วงนี้หวานแหววสุดๆไปเลยค่ะ ในส่วนของการเงินนะคะ เรียกได้ว่าช่วงนี้นะคะ หากคุณนะยังคงตึงอยู่ ลองขอพรกับองค์พระพิฆเนศดูค่ะ คุณจะสำเร็จดังใจปรารถนาเลยละค่ะ ในส่วนของการงานบ้างนะคะ หลังจากที่คุณนะคะติดขัดมาแล้วนะคะ ช่วงนี้คุณจะได้รับความชัดเจนนะคะ เจอทางออก และรวมไปถึงในส่วนของที่ติดขัดอยู่นะคะ จะค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ขออย่างหนึ่งค่ะ อยากให้ระวังในเรื่องของคำพูดจะดีที่สุดค่ะ สรุปสุดท้ายนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ช่วงนี้หากคุณระวังคำพูดนะคะ ในเรื่องของการตกลงเจรจา ลดการพูดตรงหรือพูดแรงลงค่ะ คุณมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะคะ มีความสุข มีความสบายใจได้ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็หากหวังในเรื่องของเงินทองนะคะ ช่วงนี้จะมีคู่บุญสายเปย์เข้ามาด้วย ขอให้คุณใช้สติพิจารณาด้วยนะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับการทำนายดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวันประจำปักษ์หลังเดือนกันยายนค่ะ และสิ่งสุดท้ายนะคะที่อยากจะแนะนำในคลิปนี้ค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ค่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองบูชาองค์พระพิฆเนศค่ะ เนื่องด้วยเป็นเดือนประสูติของพระองค์ท่านนะคะ คุณจะได้รับพรอย่างมหัศจรรย์ใจเลยล่ะค่ะ และติดตามการเช็คดวงนะคะได้ที่ YouTube แม่หมอไอซ์ กดติดตามและกด Subscribe ไว้ได้เลยนะคะ เจอกันได้ใหม่ค่ะ